เจอลูกศิษย์ บอย บอยกับแม่ ไม่มันมีสี่ทีม เอาสอง แต่เดี๋ยวเจอวิชิต เดี๋ยวเจอวิชิต สี่สี่ทีมมีมีแปรมีวิชิตมี ไอ้บุ๋ม วิชิตเหมือนกันเลยนะแปรเปล่าไม่รู้ บอย สวัสดีค่ะ ทุกลูกศิษย์ เกมเกมกีฬาเกมกีฬาเกมกีฬาต้องให้ลูกศิษย์รู้ว่า เดี๋ยวค่ะ
เหล้าละลิฟลิฟ เหล้าละ เหล้าเลย
คุยคุย
สนามที่หนึ่งเหลือเวลาน็อกอีกสองนาทีนะคะ
ถือว่าไหม ลูกตาแบบตามสายตาเอาคิดว่า สูสี
สนามที่สองเหลือเวลาน็อกอีกสองนาทีนะคะ
โนไม่ เออเอามาเลย มีแค่นี้แหละเดี๋ยวแค่ลง โอเคเฮีย ลูกวิจิตรแข่งอยู่คนนู้น เนี่ยดีไปเฮีย
สนามที่หนึ่งรุ่นชายคู่ เอ ซี เจ็ดสิบ ปี เทียนชัยปาล์มพบกับประพัฒน์กนกทัศน์ทำการแข่งขันได้เลยนะคะ
คอร์ตห้าตอนยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ไม่ต้องพูดเจ้า มันจะใส่ไหมอย่างนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ยุ่งมา
สนามที่สี่เหลือเวลาน็อกอีกสามนาทีนะคะ
นี่ ใส่น้ำแข็งแข็งนั่นนะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทุ่มนึงก็ จำไม่นาน จำไม่นาน โล่งตึงตังตึงตังแบบนี้ ทำไปเดี๋ยวก็ได้ทำได้แล้วทุ่มได้ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเข้ามือลูกแรกไม่ได้ไม่เป็นไรลูกสองไม่ได้ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวลูกสามจะมานิดนิดอ่ะลูกสี่ดีขึ้นลูกห้าดีขึ้น ไม่ใช่ทำลูกแรกแล้วไม่ดีแล้วก็มันจะไม่ดีตลอดไม่ใช่นะมันต้องทำไปเรื่อยๆ
ลูกไม้ก็ตีเฉย ผ่านมาก็ตี มันโด่งมา
ตีแบบนี้มันลูกแบบ อย่างมองตาอย่างโป่งแขน ถ้าว่ามันมันมันตกแล้วมันจะดิ้งเด้งไปอีกก็ของวันจะดีมากเวลาตกแล้วมันเด้งเด้งเยอะ เราตียากเราตียาก ใช่นั่นเลย แบบหนึ่งชิ้น เย้
ทำไปเบอร์ลินไม่ได้นะ ปาตี ปาตี
คือพูดที่ไปกินกินเบียร์เบียร์เลย เหยียบเขา เหยียบ
เลย
เหยียบ
ไป
เหยียบ
ที่บอก เดียว
ไม่
เออมันเอาเสียงมาเดียวนี่เลย
แต่ไม่น่าเลยไม่ได้ทีนี้
เราก็เราก็ดู
สนามที่สี่เหลือเวลาน็อกอีกหนึ่งนาทีนะคะ
มันจำได้เลยลูกมัน ผู้หญิงไม่พอใจ ผู้หญิงมัน น้อยมาก เลย มีมีมี
วีโอนะแช่แล้ว
เออกระป๋องก็มี อ๋อบุกที่เลยมา
นี่ไง เปิดก่อนเลยไอ้กวางไม่ได้กิน ไม่ได้กด
มันคนเล่น
แรงจริงไปเลยขวดค่าเชียร์ค่าคุณเชียร์แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเอาที่ร้าน
ไอ้นอกมาตั้งหลายขวด แอนนาบีโอมา แต่เจอชอบช่วยดู
สนามที่สี่ทำการแข่งขันได้เลยนะคะ
ลำตัวเลยขนาดลำตัวนะ ลำตัวนี่เข้ามากันมัน สไลด์ สไลด์หมุน
เอาผิด
ตาย ตาย ละลายละลาย ทำจากดินเหนียวเอ้ยทำจากดินดินมัน ที่มันละลาย นี่มา เรียนว่าเรียนทำได้หรอ มันไปจุดนี้ไหม
โอน ตามลูก
นี่ก็น้ำอะไรหมด น้ำอยู่กับ นี่ก็น้ำอยู่กับ มันมา
ตายแล้วเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ไม่ไม่สาย สาย ที่เราเข้าไปเจอสาย แต่นี่มีสี่ทีม
จ้า
เยี่ยม
ช่วยช่วยมันนี้นี้
ต้องมั่นใจต้องมั่นใจต้อง
เยอะก็มันใจใจ เดี๋ยวนี้คือ คือ
โรเจอร์เฟเดอเรอร์บอกว่า คุณไม่อ่านผมมันขึ้นถ้าอ่านคนหน้าวนาอารมณ์
จ๋า
โรเจอร์บอกว่า ความมั่นใจความความมั่นใจเนี่ยเป็นพรสวรรค์ พรสวรรค์อย่างนี้
หรอ
อ่า
อะไรนะความมั่นใจอยู่ที่นครสวรรค์เหรอ ฮะ ไปเลยไปพรุ่งนี้พี่
ไปนครสวรรค์กันใช่ไหม
เออไปนครสวรรค์กัน
ไม่เปลืองมันเปล่ากลับมาก็เหมือนเดิมเอารถบัสไปเลย
เอารถไปคนด้วย ไม่ยากเลย ถึงไม่มีกัน ไอ้ห้าถึงนึงไป ก็ก็ไปหลังลงช้าไปดี ได้อะไรกันเอาได้เหรอ
นิดเดียวเล่นไปนิดเดียวไง ช้าช้ากว่านั้น
พูดที่คน
เนี่ยโรเจอร์บอกว่า Roger Federer one hand is the most of time
นี่เรียกคน
everyone
อืม แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว ไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ It's not about having a gift เออไม่ใช่เรื่องของพรพรสวรรค์ It is about having gift in tennis in great forehand
อย่าอย่าบ่น
with six
ต้องต้องคิดว่า มัน
with six racket
กำลังแค่ฝึกอย่าพูดอย่าพูดบั่นทอน
racket head
ต้องบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำได้
racket head speed
เดี๋ยวทำได้ เออได้แหละ
อ๋อ
เราพูดถึง
เอออย่าพูด
can be four times เออ
อย่าพูดให้เรา ให้เราเหนื่อย
เทนนิส
ต้องพูดให้เราให้เรา
เหมือนกับชีวิต เหมือนคนคนเป็นเรื่องของพรสวรรค์
ต้องบอกว่าเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวสู้ต่อไปจะเล่นเนี่ยเซตต่อ
และเหมือนกับความอดทน
like in life
ไปเนี่ย มันจะดีขึ้น
discipline ความ สม่ำเสมอ
Trust trusting yourself is a talent
ครูก็เล่นไม่ดีเมื่อ
นี่แหละคือ
อ๋อ
กี้ก็เล่นไม่ดีนี่ก็เล่นไม่ดี
สำคัญ
yourself
แต่ว่าเดี๋ยวไปตัว
Trusting yourself is talent ต่อให้คุณมี talent ยังไงแต่ถ้าคุณไม่มีสิ่งนี้
ตอนนี้มันจะทำเยอะไม่ได้
เออเพราะเราต้องพูด
ใช่ เก่งในจิตใจ
ร้อน
มันใจในตัวเองในใจสำคัญ
อย่าพูดว่าเรา ตีลูกนี้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราจะตีให้ได้ตลอด
ใช่
ผมมันฟุตบอล
โอ้
ที่นั่งเลย ก็มันใจถึง
ถ้ามันใจคือไม่แพ้
มาเพชนะมันอาจจะความมั่นใจแต่ผู้เล่นก็ต้องมีถึงห้างว่าดีนะ นี่นะ
ไม่เหลือที่นุ่งหันช่องก่อน
เรียกไปแต่ละอย่างกันแล้ว เรียกไปแต่ละอย่างกันแม่อยู่ปันนั่นคือมัน
หนึ่งหนึ่งเลยต้องไป
อายา
โอ้วันนี้กองเชียร์ กองเชียร์กองเชียร์คู่เบาวันนี้กองเชียร์คู่เบา
มันความคิดมันเป็นโลเป็นที่เป็นเข้าใจไหมที่เป็นแต่ยาก
บอลคิดได้ไงวะ
เป็น
ถ้าสวยเลยนะ
เออ ปากดีนะมึง โอ้ยนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ครูไม่
เอาไหมเอาไหมดำสู้สู้
มีหลงอยู่คนเดียวอะหลงนี้ โอ้ คือกั้นไปเรื่องในที่เลยเส้นเสือ ยังไงเลยนี่มัน ยาก นี้มันยากมาก อืม อืม ทีนี้ยากมือไปเนี่ยไปถึงเมื่อไม่ได้ไปถึงไปต่อเขาเอง ที่หนาว หยกกระตก ที่มาบ้านหมาผม นี่ก็คือ
มาพักผ่อน
เออไม่อยากให้พูด
แพ้ชนะไม่เกี่ยวแล้วถือว่าเรา
มึงเกือบมึงเกือบหลับหลับได้อยู่นึง ห้าสอง
เดี๋ยวเล่นให้สบายใจแพ้นะไม่เกี่ยวแล้วเพราะว่ามันสูงสุดแล้ว
ว่าไม่ให้เบียร์นะ
ไม่เลยน่าจะแย่ลงจากเดิม
กูกูกูไม่ได้ทำอะไรกูไม่ได้ทำอะไรเลย
จากห้าสองมันได้
โน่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  พี่เบียร์ไหมเหรอ
กูยังบอกเลยตอนอยู่ฝั่งตรงข้ามกูยังสอนเลยในเกม
เออเรายังส่งเสื้อ
ให้มันตีได้อยากให้มันตีได้
นี่นี่ครับ เป็นไงบ้างครับพี่
ก็จะงัดมันออก
บอกอะบอกว่าย้อยมาใจเย็นๆไอ้บอยใจเย็น
เออเออเหมือนเมื่อวาน
ไอ้บอยใจเย็น ตีไหมถึงใช่
แล้วแล้วลูกนั้นนะลูกนั้นเฮ้ยมันยิงได้มันยิงเลยปั้งออก
ได้หมดได้หมดเราไม่ได้เชียร์ลูกลูกที่เขากำลังตี ไม่เราเชียร์ลูกของเรากำลังตีได้กำลังของเขาตีเราเราจะพูดไม่ได้
อ่าใช่ เราไปกวนสมาธิเขา
ฝ่ายเราเราพูดได้ ไม่ไม่เป็นไร
คนเชียร์พูดกันนะ
แต่ว่าถ้าเราบอกว่าพอเขาจะตีเราว่า ไอ้
ไม่นึกว่าลิฟต์
ไม่ได้
ได้
กวนสมาธิไม่ได้
เออนึกว่าลิฟต์
กวนสมาธิไม่ได้
อ๋อภูเก็ตไง
ก็กวนสมาธิเขาไม่ได้เหมือนว่าพอพอเขาจะตีเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่าทุกคนทำไมตีดี แปลก
ไม่ได้
เฮ้ยอะไรเงี้ยไม่ได้
พอเขาจะตีมาแล้วเราไปตะโกนเรียก
ไม่ใช่เลยคล้ายๆนะ
ไม่ได้
เออคล้ายๆดูเป็นใจคล้ายๆคือรักกัน
เวลาเขาจะเสิร์ฟเราเอ้ยอะไรเงี้ยไม่ได้
อันนี้เราบอกฝั่งเรานี้ไม่เกี่ยว
เลย
พอลมขึ้นแล้ว
ไม่แต่ปกติเราไม่ได้เราไม่ได้ไป สมาธิเขา ไม่แต่ถ้าเราเสียงดังตอนที่ว่าเสียงดังตอนที่ว่าเสียงดังเสียงดังตอนที่คนได้ได้แต้มแล้ว
ต้มไก่
แม่ทีมมันอาจ โอ้
โอ้โหโอ้โหตรงนี้เรา
โอ้ไม่มีเรา
แต่คนไทยมันมีของเรา
ทีมสี่บอล นิ่งกริบ
รู้
ไม่มีเรา
ก็แข่งกันไม่ได้แข่งข้าง
โอ้โห
อืม
ตะวันไม่ตกดิน
อืมนิดเดียวกูดำ
ทำไมถึง
นิดเดียวนิดเดียว
หาไม่เจอเลยอยู่ไหนวะ
นิดเดียวหาตั้งนาน
มีแต่คนหาบอล
นู่นอยู่นู่นเลย
เริ่ม
ลูกนั้นจะเป็นปัจจุบันนี้ มือมัน
จ้า
Come on come on เราต้องพูดภาษาอังกฤษกันนะ
อืม
ถ้าพูดภาษาไทยแกไม่ค่อยฟังแล้ว
หมอนทองหมอนทอง
ดูเอา
แต่กำมอนกำมอนหมอนทองหมอนทอง โอ้ย อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย อยู่แล้ว ออกนิดเดียว ปุ๊บไม่กัน
หนูหนิงอยู่ไหนหนูหนิง
มามา
มาแล้ววันนี้ มีแป้ง
บอลมันแข่ง
คนมาดูคนในสนามน้อยนี่แต่ว่ารถโดดโจยถึงสี่ยามสามแยกดูแล้ว ผมคนหัวสามแยกเลย บ้าจริง
ใครว่าใส่หญิงส้มอยากได้กัน
เฮ้ย
อ๋อโอเคโอเค นั่นเหรอใส่เก่งโมเสียใส่เสื้อชั้นแล้วใส่รองเท้าเต็มมา จริงใส่กางเกงโบเสียใส่เสื้อชั้นแล้วใส่รองเท้าเต็มมา ต้นไม้นี่กันนะอยากแต่ตรงนี้ เป็น
ครับ
แต่ว่า
หนักไป
อืม อืม ไม่ได้ต่อเลย จ้า ไปถูหรือยังไปถูหรือยังต้องเอาเล่นะต้องเอาทุกคนนะ เออ ทำไมไปไปไป
เติมเบียร์ก่อน
มีโตมาไม่รู้
ก็บอกแล้วว่า
นี่กี่โมงแล้วครับพี่
อะไรครับ
นี่กี่โมงแล้วครับ เลือดมันร้อนมัน
เอ๊ะแล้วก็อยู่นี่
ไปอีกหลายวัน
ไปไหน
ออกกรุงเทพลาวเลย
อ๋อไปไหน
ไปวันศุกร์นี่
รีบเปิดฝาหน่อยดิเปิดฝาหน่อย
โอ้โห
เอาเอา
มีแรงเชื่อ อ่าม่วงกับ
สนามที่สามนะคะ รุ่นชายคู่ ร้อยยี่สิบห้า ปี พี่ยุทธ โกกีพบกับวรวุฒิสมพศ เดี๋ยวแข่งต่อเลยนะคะ เดี๋ยวพักแป๊บนึงนะคะ เขาเพิ่งแข่งเสร็จแต่ว่ามันแข่งต่อ สนามที่สามนะคะ ชายคู่ ร้อยยี่สิบห้า ปี วรรณยุทธสุพล พบกับวรวุฒิสมพศ
สาม
สามศูนย์ ลูกเสือไปบุ้งไม่ได้ นะแต่ว่าตอนที่มันเล่น ต้องดู เจอแป้ง
เออ
เล่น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 เดียว
อยู่ตรงนี้ก็ได้ อยู่ตรงนี้ก็ได้
เอาบอมเตรียมตัวลงเดี๋ยว ลงเดี๋ยว ลงไง
เลือดเยอะนะพี่นะ
ไป
ก็ยังเว้ย
เที่ยได้ก็เร็วเที่ยได้ไม่หมดนะ คือ ตอนตอนเดินอยู่
บอกว่าใจเย็นๆที่
อ่าอ่าเสียเวลา
ตัวเนี้ยจะนำ ตัวเนี้ยจะนำเนี่ยคุณตบตบ
มีเวลาขอ ไม่ใช่แล้วมันคนไม้
ไม่ดีครับ จ้าดึงเนื้อจ้ะ
มุมดำไปเลยเตี้ยกับเตี้ยแม่ง มุม มุมไม่ได้เลย คือตัวเองแบบเรื่องอยู่นี่ตำตัวตำตัวนี้ก็ได้ก็เธอหล่ะ
สวยอยู่ห้อยได้อยู่
สวย
โอ้ หน้าไม้ยาก
ไม่ใจ
โอ้ ดูหน้าไม้ยากเลย
อืม
โอ้ ไปตีกันแล้ว
น้องมัน
โอ้ สองโป้งนั้น เฮ้ย ง่ายง่ายจังวะ แทงง่ายจังวะ สะกิดบนเนาะ
สนามที่หนึ่ง คู่ถัดไปรุ่นชายคู่ ร้อยยี่สิบห้า ปี พี่บัณฑิต พี่วิโรจน์พบกับพี่วิชิต พี่จิรวัตร
วิวิวิชิตเล่นอยู่ก่อนนะ
อ๋อ อ๋อ
เล่นอยู่ก่อนนะ
ค่ะ โอเค ค่ะ สนามที่หนึ่งรายการถัดไป รุ่นหญิงคู่มือใหม่ ปิยนันท์ประภาวลิน ณัฐฐาเกษร